สายประหยัดหารถฟรีดาวน์คุณพี่ขาต้องจัดรุ่นนี้เลย New Toyota Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น โลคุณพี่กับราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ แปดพัน ช่วงล่างแน่นนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสายประหยัดต้องจัดจริงๆนะคะ ภายในสวยคุมโทนมาเป็นสีดำนะคะ ใครที่สนใจรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติม อย่าพลาดชมในคลิปเต็มคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี น้องอันอันพอโต้ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเข้าสู่ช่องอันอันรถเก๋งเกรด เอ นะคะสำหรับวันนี้พบเจอกันอีกแล้วกับอันอันพอโต้เช่นเคยเลยคุณพี่อยู่บริษัทพอโต้สาขาหนึ่งนะคะ ตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินทวงศ์นะสำหรับใครที่มองหารถฟรีดาวน์ผ่อนเบาๆคุณพี่ได้รถสวยช่วงล่างแน่นสายประหยัดต้องจัดรุ่นนี้เลยนะคะ New Toyota Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันยี่สิบ ค่ะคุณพี่คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะคะกับราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ แปดพัน บาทเท่านั้นคุณพี่ ที่สำคัญเลยมีรายได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไปนะคะอายุงานเกินปี ไม่ติดวอร์ดแบ็คลิสบูโรมาจัดได้เลย ไม่ต้องหาค้ำไม่ต้องหากู้ร่วม เป็นรถหน่วยงานปลดระวางรถประวัติศูนย์ค่ะคุณพี่เหลี่ยมสันคมบอดี้ตัวรถบอกว่าเดิมทุกจุดนะคะรับประกันโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้และรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีเต็มสำหรับใครที่หาไว้ใช้งานนะ ช่องทางการติดต่อนะคะเดี๋ยวหนูขึ้นให้โทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด สอง ศูนย์ หก หนึ่ง หก หรือว่าจะเป็น ไลน์ เอ ยู เอ็น หนึ่ง เก้า แซด ติดต่อสอบถามรายละเอียดตัวรถได้เลย คันนี้บอกเลยว่าสวยช่วงล่างแน่นเป็นรถสายอึกถึกทนคุณพี่ เครื่องพันหกประหยัดน้ำมันไปในตัวด้วยนะคะฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลย ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ มีบริการวิ่งเซ็นได้ถึงหน้าบ้านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะในประเทศไทยเราวิ่งเซ็นให้ได้หมด มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะซื้อสดจัดไฟแนนซ์มีเล่มพร้อมโอนนะคะ มาดูคันนี้กันคุณพี่ค่ะ ไฟหน้าจะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์เลน แอล อี ดี ไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟ daytime มีมาให้ครบนะคะ กระจังหน้าเดิมโรงงานป้ายทะเบียนนะคะได้เป็นกรุงเทพมหานครแล้วเรียบร้อย เหลี่ยมสันคมบอดี้แก้มข้างไม่มีร่องรอยแดงสิ้นแนบๆชิดๆแบบนี้ เหลี่ยมฝากระโปรงเดิมนะคะไม่มีรอยลักยิ้มเลย ในส่วนของตัวแม็กนะคะ จะได้เป็นแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะ คันนี้รัดมาด้วยยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสามนะคะแม็กขอบ สิบหก ดิสเบรกคู่หน้าซีรีส์ยาง สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก ช่วงล่างแน่นๆ คุณพี่ระบบ traction control กันล้อสะบัดกันล้อลื่นไถลมีมาให้ครบนะคะ นี่ ในส่วนของโช้คอัพนะคะ สภาพเดิมแบบนี้เลยนี่ไม่มีร่องรอยแตกรั่วซึมนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ บอดี้ไม่มีงัดไม่มีง้างเลยสภาพสวยมาก เหลี่ยมสันบอดี้แผงประตูนะคะ ดูได้เลยเส้นเงาเดิมแบบนี้เหลี่ยมคมเดิมไม่มีรอยลักยิ้มนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างจะได้เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเรียบร้อยนะคะ คันนี้จะได้มือเปิดเป็น Smart Entry Keyless นะคะ ฝั่งผู้ขับ กระจกเดิมโรงงานจิตติดในส่วนของแจ้งเตือนการขโมยมาให้ เส้นสายเหลี่ยมลายขอบประตูกระจกเดิมทั้งหมด หลังโครงหลังคาด้านบนไม่มีร่องรอยพลิกคว่ำตีลังกานะคะ โครงสร้างเดิมทุกจุดนะคุณพี่ แผงประตูจะได้เป็นสีดำล้วนแบบนี้เลย ถ้าปี ยี่สิบ เขาจะเป็นดำล้วนเลยนะคะ ภายใน เหลี่ยมสันคมบอดี้สปอตเม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมๆแบบนี้ โครงสร้างเดิมราคาดีคุณพี่บอกเลยว่ารุ่นนี้ราคาคุ้มนะคะ ป้ายแดงอยู่ประมาณ แปดแสน กว่า วันนี้เหลือ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน รถใช้งานไปประมาณ ห้า ปีนะคะ สวยลำโพงข้างประตูมีมาให้ครบ เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตเดิมๆแบบนี้ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะคะคุณพี่ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย หนึ่ง ปีนะคะ เปิดฝากระโปรงอยู่ตรงนี้นะคะ เบาะจะได้เป็นเบาะหนังนะคะทรงสปอร์ตแบบนี้ bucket seat นะคะ เดินด้ายมาสีขาว เป็นเบาะหนังคุณภาพดี เป็นเบาะปรับแบบ manual นะคะ เหลี่ยมสันคมแก้มข้างซุ้มเสาบี ไม่มีร่องรอยค่ะ ผิวพรรณเหลี่ยมคมเดิมๆ คุณพี่ที่เป็นสายรถประหยัดแบรนด์หลักโตโยต้าหนูบอกเลยว่า Altis คันนี้ตอบโจทย์นะคะสปอร์ตเมดอาร์คโครงสร้างเดิมๆแบบนี้สวยๆเลยนะคะ ไม่มีร่องรอย ไม่มีรบไม่มีเรือนสำหรับโครงสร้างตัวรถนะ สวยเดิมทุกจุดนะคะ หารถคันแรกไว้ใช้งานอยากได้รถประหยัดไม่ซ่อมเยอะไม่จุกจิก รุ่นนี้ตอบโจทย์ที่สุดคุณพี่นะคะ เป็นรุ่นที่คนใช้กันเยอะมากนะ เขาเอาไปทำเป็นรถหน่วยงานรัฐวิสาหกิจกันนะคะ เพราะว่า maintenance ง่าย ประหยัดเงินในกระเป๋า ค่าอะไหล่ถูก ประหยัดน้ำมันอีกต่างหากนะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะ ไมล์เดิมโรงงานคันนี้เช็คตรวจสอบประวัติได้เลย พวงมาลัยจะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เป็นหนังเดิมโรงงานแบบนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยลอกล่อนแตกร้าวลายงานะคะ สามารถนะคะควบคุมได้ในส่วนของการรับโทรได้นะคะทิปหน้าจอได้แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงได้หมดเลยนะคะ ตัวจอกลางเนี่ยจะเป็นจอวิทยุนะคะ ไม่ได้เป็นจอทัชสกรีนนะ เป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ดี วี ดี เล่นได้ปกตินะ ใช้งานได้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนี่เปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลง กดฝั่งนี้ได้ สามารถกดรับกดโทรในหน้าจอตรงนี้ได้เหมือนกัน จะสามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ เป็นจอวิทยุนะ ปุ่มไฟฉุกเฉินเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะใช้งานได้ปกติ ตัวแอร์จะได้เป็นแอร์ออโต้แบบดิจิตอลนะคะ มีลมเย็นลมร้อนมาให้นะคะ แต่ว่าเป็นโซนเดียวไม่ได้แยกโซนนะ สวยนะคะ ช่องเก็บสัมภาระด้านในตรงนี้ เกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดนะคะ แอร์แบ็กรอบคันมีมาให้ เจ็ด ใบนะ ระบบ traction control นะคะ ล็อกล้อกันล้อสะบัดกระลื่นไถล ตัวเกียร์เนี่ยจะมีเกียร์มีในส่วนของ shift lock มาให้น้องสามารถปลดเกียร์เบรกเกียร์ได้นะคะ ตำแหน่งของเบรกมือนะคะ อยู่ตรงกลางพอเหมาะพอเจาะมือเลย นี่ช่องวางแก้วน้ำคอนโซลกลางนะคะสองตำแหน่ง กุญแจเป็น keyless นะคะ ที่พักแขนนะจะมีในส่วนของ ยู เอส บี แล้วก็ power outlet ด้านในแล้วก็เก็บสัมภาระได้ กระจกด้านบนจะได้ตัดแสงแบบ manual อยู่นะคะคันนี้ ไฟเก๋งก็ติดทุกดวงนะคะ รถหน่วยงานประวัติศูนย์ค่ะคุณพี่นี่ที่บังแดดมีกระจกมาให้ เขาจะดูแลตัวรถดีเข้าศูนย์ maintenance ตลอดนะคะ เพราะว่าต้องมีการคืนสัญญา เพราะฉะนั้นรถจะอยู่ในสภาพเดิมๆแบบนี้ คอนโซลคอนโซลสวยเลย คุมโทนมาสีดำ ตัวรถกว้างนะคะ ไม่ได้แคบเลยนะ หลังคงหลังคาด้านบน สะอาดสะอ้านนะคะ นี่ สวยงามมากๆนะ ได้ในส่วนของบอดี้เดิมทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคะ ไม่มีโครงสร้างบิดเบี้ยวนะคะ คุณพี่สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะ ใครที่หาไว้ใช้งานนะคะ ต้องรีบมาจัดเลยนะ เพราะว่าหนูบอกเลยว่าตัวรถนี่สวยแล้วนะคะ ครบทุกจุดแล้วนะคะ แอร์หลังมีมาให้นะคะ เบาะหนังตึงๆ เช่นเคยนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ เรียมสันคมบอดี้หัวน็อตสภาพเดิมทั้งหมดเลย ไม่มีร่องรอยใดทั้งสิ้นนะคะ นี่ สวยครบจบหมดนะคะ แผงประตูด้านข้างมีล็อกเด็กมาให้ ครบทุกตำแหน่งนะคะ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำตีลังกานะ ดิสเบรกสี่ล้อนะคะ แม็กอลลอยเดิมนะคะ ยางบิดโตนสี่เส้นเลย ไฟท้ายจะได้เป็นไฟ แอล อี ดี แบบรมดำมาให้นะคะ กล้องถอยคันนี้ไม่มีติดตั้งมานะคุณพี่ เซ็นเซอร์ สอง ตำแหน่งนะคะ แบบโลโก้อยู่ครบ สเกิร์ตบอดี้ ไฟเบรกทับทิม ของเดิมทั้งหมดนะคะ ไฟท้ายเดิมๆ ไม่มีร่องรอยแตกร้าวลายงา กระจกเดิมโรงงานติดไล่ฝ้าไล่หมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ได้ในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามที่เป็นไฟ แอล อี ดี มา ช่องเก็บสัมภาระก็ได้มากว้างขวางค่ะคุณพี่ คันนี้ใส่ของได้นะคะสำหรับสายเดินทางท่องเที่ยว คันนี้ขึ้นเขาลงเขาสะดวกสบายเลยนะคะ นี่เป็นรถสายประหยัดด้วย ไฟท้ายเดิม รางน้ำเม็ดอาร์ค ไม่มีเรือนรางจางหายนะคะ สภาพสวยๆเลย สวยทุกจุดนะคะ กิฟเลยนะ ตัวรถมาดูได้นะคะ มาลองขับมาลอง test drive กันได้หารถหน่วยงานประวัติศูนย์นะคะ รุ่นนี้หนูบอกเลยว่าตอบโจทย์ทุกอย่างนะคะ ซีลเดิมๆจิกเป็นรอยเล็บแบบนี้นะคะ ของเดิมโรงงานแน่นอน ชุดแม่แรงยางอะไหล่มีมาให้ครบเซตนะคะ ยางอะไหล่นี่เป็นยางมิชลินนะคะ แม่แรงยกทุกอย่างครบหมดเลย ซีลราดทางยางมะพร้าวตำแหน่งเดิมโรงงานไม่มีร่องรอยแดงสิ้นนะคะ สวยครบจบหมดนะคะ ได้รถนะคะ segment กลางๆนะคะ ค่อนไปทางใหญ่ ได้รถสายประหยัดนะคะ ช่วงล่างแน่น อะไหล่ซ่อมง่ายหาง่าย ตัวรถไม่พังง่ายไม่จุกจิก เป็นรถสายประหยัดน้ำมันด้วย นี่ เดิมทุกจุดเลย หัวน็อตเดิมๆ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่หนึ่งหมื่นอ่ะขออภัยฟรีดาวน์ผ่อนแค่ แปดพัน บาทต่อเดือนเท่านั้น รถอยู่ประมาณสี่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ฟรีดาวน์ก็ตกผ่อนเดือนละ แปดพัน กว่าบาทนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้พี่ดูเลย หัวน็อตเดิมๆ กิ๊บๆ ทุกจุดนะคะเส้นสายเหลี่ยมลายบอดี้ตัวรถมาเดิมหมดเลยนี่ แผ่นเพจเลขเครื่องเลขถังตรงแจ้งปีผลิตชัดเจนเลยนะคะบอดี้ทุกอย่างทุกฝั่งเดิมหมด คุ้มนะคะกับราคาที่หายไปเนี่ยและได้รถสภาพสวยๆแบบนี้ Altis เนี่ยถ้าพี่ๆเป็นสายโตโยต้าเนี่ยเขารู้กันดีนะ ว่าตัวรถเนี่ยไม่มีปัญหาจุกจิกนะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างระบบเบรกเกียร์ทุกอย่างนะคะ ใช้งานกันยาวๆเลยถ้าเป็นรุ่นนี้ แถมได้ราคาแบบดีๆแบบนี้และที่สำคัญมีเล่มพร้อมโอนตรวจสอบได้รถแค่มือเดียวจากป้ายแดงคุณพี่คะใครที่สนใจช่องทางการติดต่อน้องอันอันขึ้นให้ด้านล่าง สามารถโทรเข้ามาสอบถามทักเข้ามาสอบถามได้ ให้พี่ๆดูเลยรถดูสภาพใหม่มาก ไม่มีช้ำเลยเหลี่ยมสันคมบอดี้ทุกอย่างเดิมหมด เหมาะที่จะเป็นรถคันแรกจริงๆนะคะ ใครหาไว้ใช้งานนะคะ ต้องรีบจัดแล้วนะ เดี๋ยวหนูพาเข้าชมห้องเครื่องยนต์ค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์ค่ะคุณพี่คันนี้ก็จะได้เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมโรงงาน สี่สูบ สิบหก วาล์วนะคะ เป็นเครื่อง วี วี ที ไอ นะคะคุณพี่คันนี้เนาะเป็นเครื่อง Duo วี ที ไอ ดับเบิลยู นะคะ แล้วก็จะได้หัวน็อตแท่นเครื่องแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ สวยหัวน็อตไม่มีขยับเลยสักจุดนะประเก็นแท่นเครื่องไม่มีคราบน้ำมันไหลรั่วซึมนะคะ สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะ สายพาน timing นะคะ ช่วงล่างใช้งานปกติเลยนะกรองอากาศแบตเตอรี่ของเหลวทุกอย่างพวกเราเช็คตรวจสอบให้หมดเปลี่ยนถ่ายให้ ไฟหน้าเดิมโรงงานไทยโคอิโตะนะคะคานด้านหน้าหัวน็อตกริบๆรูกลมเม็ดอาร์คสวยๆแบบนี้ ไม่มีขยับเลยนะคะกระโหลกซุ้มล้อไม่บิดเบี้ยวไม่ผิดรูปนะคะ เชื่อมต่อคานคัสซีสภาพสวยเลยนี่หัวน็อตทั้งสองฝั่งเห็นไหมตัวคานด้านหน้าไม่มีร่องรอยนะหม้อน้ำ coolant ทุกอย่างเราเช็คให้หมดไฟหน้าเดิมนะคะ เส้นสายเหลี่ยมลายบอดี้เดิมหมดเลยนะคะคันนี้กระโหลกซุ้มล้อไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีผิดรูปแท่นเครื่องแห้งสนิทเลย หัวน็อตฝากระโปรงนี่นะคะ เดิมทุกส่วนนะสปอตเม็ดอาร์คซีลหัวน็อตโช้คค้ำเดิมๆนะคะฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีตกท้องช้างนะคะ ไม่มีตกท้องช้างเลย ซีลนิ่มๆเดิมๆจิกเป็นรอยเล็บเม็ดอาร์คสวยๆรูกลมเนียนๆแบบนี้เลยฉลากคำเตือนทุกอย่างอยู่ครบมกเดิมโรงงาน ปั๊มเดิมโตโยต้านะคะ นี่เหรียญบาทนะสติกเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบนะ หัวน็อตกริบๆแบบนี้ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้คุณพี่เหมาะมากๆที่จะเป็นรถคันแรก บอกเลยว่าจัดรุ่นนี้และจัดคันนี้ไม่มีผิดหวังนะคะ กับ New Toyota Altis เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก รุ่น G นะคะ ปี สอง พันยี่สิบ ไมล์แสนสามหมื่นแปดพันโลคุณพี่ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ แปดพัน บาท รายได้ หมื่นแปดพัน อายุงานเกินปี ไม่ต้องหาค้ำไม่ต้องหากู้ร่วมนะคะ ใครสนใจช่องทางการติดต่อน้องอันอันขึ้นให้ด้านล่าง โทรเข้ามาสอบถามทักไลน์เข้ามาได้นะคะ มีบริการวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วย มาดูรถตัวจริงมาลองขับมาลอง test drive กันได้นะคะสำหรับวันนี้นะหนูฝากไว้ด้วยนะคะกับ Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G คันนี้บอกเลยว่าสุดคุ้มนะคะ ใครสนใจรถสวยๆ ช่วงล่างแน่นๆ maintenance ง่ายประหยัดนะคะ ต้องจัดเลยรุ่นนี้ ลาไปแล้วนะคะ คุณพี่ถ้ามีผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ลาไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ